พี่น้องเกษตรกรมามาถึง ภาคกลางแล้วทีพาดูดูวัวสักหน่อยนอกจากไอ้ไบเดนรูปหล่อ ยืนกินหญ้ายืนถ่ายสกู๊ปให้ฟังให้ดูแล้วนี่ มีตัวไหนบ้างไอ้ไอ้ตัวนู้นใช่ไหม
ตัวนู้นเป็นลูกผสมครับพี่
อ๋ออันนี้คือลูกผสม
ใช่ครับ
ที่เราซื้อมายุคแรก
ไม่ครับเป็นลูกคอกของชุดก่อนครับ
อ๋อไม่ซีเรียสใช่ไหมตัวนั้น
ไม่ซีเรียสครับ
อ๋อ
เพราะว่า
อย่างนี้ขายเหรอ
อย่างนี้ผมยังไม่ได้ขายครับพี่กะว่าจะขุนให้เขาใหญ่หน่อยครับ
เอาแล้ว อ๋อเอาแล้วไม่ขายตอนเล็กเลย
อ่า ตอนนี้ลูกผสมราคามันถูกมากพี่ ก็เลยกะว่าจะขายตอนที่มันใหญ่แล้วครับ
อ๋อ อืม
เผื่อได้เป็นพ่อคุมฝูงของ
อ๋ออ๋ออ๋อมันเกรดเก็บพ่อคุมฝูงเลยใช่ไหมครับเนี่ยแต่สีมันโคตรดีเลยเนาะ
ที่อื่น ใช่ครับพี่ ใช่ครับมันเป็น
เอาเอาพี่เต้ดูจังหน่อยนะนี่
ได้ครับ
เกรดมันคือดีแท้นี่เอ้ยสีมันคือดีแท้นี่นี่ อันนี้เอาไว้เป็นพ่อคุมฝูงอะไรอย่างนี้เหรอ
ครับ
ไม่ซีเรียสนะตัวนี้
ไม่ซีเรียสครับ
อ๋อแม่แม่เป็นรอดร้อยเหรอหรือว่าพ่อ
เอ่อ พ่อครับ พ่อเขาเป็นเลือดร้อยครับเขาเป็นลูกเขาเป็นลูกของอ่า
เป็นเป็นลูกใคร
หกแปดครับพี่กาเลต
กาเลตเหรออ๋อ
ใช่ครับ
อยากสิขายบอกพ่อ อันเพื่อนว่าอันเลี้ยงไอ้ไงก็ที่ขายเพื่อนว่าจะว่าเออนี่นี่นี่อ๋อเลยกาเลตเหรอ เออมันจะทรงนี้เนาะ
ครับ นี่เพิ่งได้แค่แปดเดือน
อ๋อพี่เต้พอเห็นลูกตัวอื่นอย่างนี้แล้วผมมั่นใจเลยว่าไอ้ไบเดนเราไปได้แน่จริงนะผมเห็นมันทรงมัน
ไบ ไบเดนผมว่ามามาเหนือกว่านี้ครับ
ใช่เนื้อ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 ต้องใหญ่กว่านี้ก้อนเนื้อก้อนขาอะไรพวกนี้ต้องใหญ่กว่านี้นี่นี่นี่คือเอาเลี้ยงเอาไว้ให้พี่น้องเกษตรกรซื้อเอาไปคุมฝูง
ครับ
เออมานี่มาดูตัวนี้เรียบร้อยแน่นอนเนี่ย
ส่วนตัวนี้เป็นเลือดร้อยครับ อันนี้เป็นของอ่าแบรนด์ลุงชาวฟาร์มครับ
ตัวนี้เหรอ
ใช่ครับพี่
อืม
ตัวนี้แล้วก็นั่นลูกเขาครับ
อืมอืมอืม
ก็เป็นลูกที่อ่าเป็นลูกของเจ้าเจนนิ่งครับพี่
อืม
ครับ ได้สองเดือนครับเพศเมียตัวนี้
อืมเนี่ย
ครับ
โอ้นี่อ่าอ่านี่นี่นี่ชุดชุดเทาทั้งคู่เลย
ใช่ครับพี่
ตัวผู้เอ่อตัวตัวผู้ตัวเมียนะลูกมัน
ตัวตัวตัวเมียครับพี่
ตัวเมียตัวเมียโอ้แต่หน้าหน้ามานี่
ครับ
เลือดร้อยจ๋าเลยอ่ะ
ครับแล้วนี่ก็เลือดร้อยเหมือนกันครับพี่
นี่ชุดนี้ พ่อก็ร้อยแม่เอ้ยแม่ก็ร้อยลูกก็ร้อยเหรอ
อ่า ใช่ครับ
ลูกล่ะ
อ่า ลูกเป็นลูกของสามหนึ่งครับพี่ เค เอฟ สามหนึ่ง
อ๋อไอพริกแดงนี่เหรอใช่ไหมใช่พริกแดงอ๋อเคเอฟเค
เค เอฟสามหนึ่งครับ
เอฟ ช็อกโกแลตเหรอ
อ่า
ใช่ไหม โอ้นี่เหรอลูกมัน
ใช่ครับ
อืมนี่
นี่ลูกก็ได้แค่ห้าเดือนครับพี่ ก็อีกไม่นานก็จับหย่านมครับ
อ๋อ อ๋ออย่างนี้ไม่ขายไหมพี่เต้เนี่ย
อ่ายังครับพี่
ยังเหรอไอ
จะรอเก็บเอาไว้เพื่อที่ว่าจะไปใส่กับเจ้าไบเดนครับ
อ๋อโอ้ไปลองรับพ่อเรานะ
ใช่ครับ
เออนี่ตัว
แล้วก็ส่วนตัวนี้อ่าเป็นลูกของอ่า วี แปด ครับหนึ่งเก้าหนึ่ง
อ๋อ
ครับ ก็อันนี้เอามาจากอ่าหนองสาหร่ายฟาร์มครับ
อ๋อ
ที่ดอนเจดีสุพรรณบุรี
ดอนเจดีเรานะ
ใช่ครับพี่
อันนี้เอามาเอามาไว้ทำไมเนี่ย
อ่าผมจะเอามาก็คือก็จะมาใส่นะครับพี่
เอามาใส่เลยนะตัวนี้
ใช่ครับ
คือไม่ได้เอามาขายไม่ได้มาประกวด
ไม่ได้เอามาขายไม่ได้ประกวดครับใช่ครับ
เอามาใส่ไบเดนอย่างเดียวเลย
แต่ตัวนี้เขาเขามีรางวัลประกวดติดตัวมา
ใช่ไหมโอ้เกียรติประกวดเลยนะ
ใช่ครับพี่ ใช่ครับ เพราะว่าเขาได้ที่หนึ่งมาสามอ่าสามไฟต์ติดครับ
อื
ใช่ครับ
ม
แล้วก็ ตอนที่ไปซื้อมาก็ได้ทั้งอ่ารางวงรางวัลเขาติดตัวมาด้วย
อ๋อเหรอโอ้ชุดนี้เลยนะ
ใช่ครับตัวนี้
เออ
ครับ
มันมันมีสายสายสีไหมมีหมายถึงว่ามีเม็ดสีแดงในตัวไหม
ไม่ครับพี่เขาเป็น
ขาวเอามาพิสูจน์เลยเอาพิสูจน์กับไบเดนเราเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ
อืม
ผมจะจะลองกับไบเดนเลยครับ
อ่าเอาสายขาวล้วนๆเลย
อ่าเพื่อที่ว่าอยากรู้ว่าสายเขาจะมาเป็นแบบไหนครับ
อ่าไอไบเดนจะขับได้แบบไหนประมาณนี้เหรอ
ใช่ครับใช่ครับ
ตัวนี้ล่ะตัวนี้มันเป็นเป็นเหมือนบาซินเลยตัวนี้
ตัวนี้เป็นเลือดร้อยครับพี่ใช่ครับ
เหรอ เฮ้ยแล้วทำไมมันตัวใหญ่จังอะ
ใช่ครับพี่เลือดร้อย
เฮ้ยแล้วจะตัวใหญ่นะ
ครับ
สายสาย
แล้วก็ลูกเขานอนอยู่ตรงนู้นนั่นคือลูกเขา
สายไหนเนี่ย สายอเมริกันหรือเปล่า
ใช่ครับ
ตัวนี้มันมาพร้อมใบเพชรไหม
มีทั้งใบเพชรเลยครับพี่
เหรอ
ใช่ครับ
โอ้ เหมือนสาย เอช เค น่ะใช่ไหม
ใช่ครับ
เออแต่ว่าเดี๋ยวชัวร์ต้องดูดูใบเพชรนะโอ้แต่เลือดร้อยใช่ไหม
ใช่ครับพี่ เลือดร้อยครับ
โอ้จัดมาแพงแน่เลยตัวนี้
ใช่ครับเป็นแสนครับพี่หลักแสนครับ
ดูละ ดูตัวมันใหญ่อะตัวนี้
ครับแล้วก็ส่วนตัวนี้ก็คือลูกของเขาครับ
เอานี่เหรอเอาลูก
ใช่ครับนี่คือเขาใส่พ่อ วี แปด เลยครับ
โบ๊ทเหรอโอ้มันใส่
ใช่ครับพี่
วี แปด ได้ได้ขนาดนี้เลยเหรอ
ใช่ครับ
โอ้ตัวเมียด้วยนี่
ใช่ครับพี่
พี่เต้นี่ไม่สายประกวดเลยนะนี่
สายประกวดครับพี่
แล้วเอาประกวดไหมนี่
อ่าผมกะว่าจะรอทำเนื้อทำตัวก่อนครับพี่อาจจะไปงานบุรีรัมย์หรือยังไงเดี๋ยวดูอีกที
อ่า ไปอ๋ออืมไปไปปีนี้
ครับ
อ๋อลูกลูก วี แปด เหรอ
ใช่ครับตัวนี้วีแปด
แสดงว่าแม่นี่ไม่ธรรมดาเนี่ย
ครับ
มันขับออกมาโบ๊ทได้อะ
ใช่ครับพี่
ขับ วี แปด มาโบ๊ทอะไม่ธรรมดานะ
ครับ
เออว่ะ อืมอันนี้อันนี้ เนี่ย
ตัวนี้เพิ่งจะอายุแค่สิบเดือนเองครับพี่
เหรอ
ใช่ครับ
อย่างนี้เราจะขายไหมพี่เต้
อ๋อยังไม่ขายครับพี่
ไม่ไม่ขายอีกแล้วเหรอ
ไม่ขายครับพี่เพื่อที่ว่าผมกะว่าตัวนี้ผมจะทำ
โอ้โห
ทำเสร็จปุ๊บส่วนตัวนู้นผมจะทำท้องกับ
อ่าอ่า อ๋อ
ไบเดนเพื่ออยากจะรู้ว่าเอ่อเขาจะ
มันจะแมทกันขนาดไหนงี้เหรอ
อ่าแมทกันแบบไหนยังไงครับพี่เพราะว่าเอ่อจะดีไม่ดี
อ๋อ
ทางฟาร์มเราต้องทดลองก่อนครับพี่
ถูกต้องถูกต้องก็
เราต้องทดลองก่อนครับ
เราต้องอ่านอ่านทางก่อนอย่างงี้นะ
ใช่ครับ
ว่าไบเดนเราไปทางไหนเงี้ย
ใช่ครับแต่ว่าผมเชื่อว่าเอ่อเรื่องเรื่องเหลี่ยมตัวเนื้อตัวนะครับมัดกล้ามเนื้อผมว่าไบเดนกินขาดครับ
อืมอืม ใช่ใช่ผมเห็นหลายๆตัวที่มันโซ
เหมือนเหมือนก้อนเนื้อเดินได้อะครับพี่
ก็เนื้อเดินได้สีแดงด้วย
ใช่ครับพี่แล้วก็เม็ดสีเขาก็เขาเรื่องเม็ดสีเขาโอเคครับแต่ว่าอยากจะมาปรับ
<laughs> เออ
กับวัวเทาดู
อ่าลอง โบทโบท
กับไม่โบ๊ท
อ่าตอนนู้นไม่โบทตัวนี้แดง
ครับ ครับ
ตอนนั้นแดงโบทไหมตอนนั้น
โบ๊ทครับพี่
อ่าตอนนั้นแต่ว่ามันจะชัวร์ๆอยู่แล้วแหละผมว่าแต่ทีนี้นั้นต้องให้คำตอบมันบอกเอง
ใช่ครับพี่ให้การเวลาเป็น
นะพี่เต้
สิ่งพิสูจน์ครับ
อ่าเดี๋ยวอีกปีหนึ่งปีหนึ่งปีหนึ่งได้เห็นนะอ่ะไม่ได้เห็นท้องก็ได้เห็นลูกอีกอ่ะ
ใช่ครับพี่ ใช่ครับ
รวมถึงข้ออื่นด้วยที่ผสมไปแล้วกี่ตัวนะห้า
ใช่ครับพี่
ห้าห้าสิบกว่าตัวเลยที่ได้ผสมแล้วน่ะ
อ่าสี่สิบกว่าตัวครับพี่
เวทเดนตัวนี้สี่สิบกว่าตัวแล้วนี่นี่
ครับ
นี่ อ่าชุดนี้นี่เดี๋ยวลองตามดูกันนี่คือเรามาครั้งแรกมาพามาดูเนาะพี่เต้อ้าวอ้าวเดี๋ยวตามดูกันครับ
ครับพี่ ครับ
อ่าเพชรอะไรนะ
เพชรบรมฟาร์ม
เพชรบรมฟาร์มของพี่เต้เขาเนี่ย
ครับ
นี่ก็อีกคลิปหนึ่งในส่วนของ คนอยากเลี้ยงวัวเกษตรกรของเราแต่มีของดี
ครับ
วิจิตอลตัวนี้ กับเพื่อนร่วมฝูงร่วมคอกเนาะอ่าอ่าอ่าเดี๋ยวใครมาก็รู้จักพี่เต้ไว้เจอกันในสนามประกวดนะพี่เต้เนาะพี่เต้ขอบคุณครับ
ครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ